นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลาย วันนี้อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อที่ว่า ทำบุญด้วยใจได้บุญยิ่งกว่าให้ด้วยทรัพย์ คำว่าบุญนั้น ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจกันมานาน แต่เข้าใจถูกบ้าง เข้าใจคลาดเคลื่อนบ้าง บางคนเข้าใจว่า ผู้ใดให้มากย่อมได้บุญมาก ผู้ใดให้น้อยย่อมได้บุญน้อย แต่ในทางพระพุทธศาสนามิได้วัดบุญกันที่ทรัพย์ หากแต่วัดกันที่เจตนา พระพุทธพจน์ว่าด้วยเจตนา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเว กัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแลคือกรรม คำว่าเจตนาคืออะไร เจตนาคือความจงใจ ความตั้งใจ ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ ถ้าให้ด้วยใจผ่องใส บุญย่อมผ่องใสตาม ถ้าให้ด้วยใจเศร้าหมอง บุญย่อมเศร้าหมองตามไปด้วย เปรียบเทียบบุญด้วยทรัพย์กับบุญด้วยใจ ญาติโยมทั้งหลาย เงินทองเป็นเพียงวัตถุภายนอก แต่ใจนั้นเป็นประธาน พระพุทธองค์ตรัสว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ เงิน1 บาท ถ้าให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมมีค่ามากกว่า เงินหมื่นเงินแสนที่ให้ด้วยความอยากได้ชื่อเสียง ในสมัยหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งยากจนเข็ญใจ แต่มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย ทุกเช้า ชายชรานั้นมีข้าวเพียงเล็กน้อย แต่ก็แบ่งใส่บาตรพร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอทานนี้จงเป็นปัจจัยแก่พระศาสนา แม้ชีวิตข้าพเจ้าจะลำบาก แต่ขอใจอย่าได้ตระหนี่ ในเมืองเดียวกันนั้น มีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ให้ทานมากจริง แต่ให้ด้วยใจหวังการสรรเสริญ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทานของชายชราย่อมมีผลมากกว่า เพราะให้ด้วยใจเสียสละ ไม่หวังสิ่งตอบแทน อานิสงส์ของการให้ด้วยใจ ญาติโยมทั้งหลาย การให้ด้วยใจย่อมเกิดอานิสงส์5ประการคือ 1. เป็นที่รักของคนทั่วไป 2. จิตใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง 3. ไม่หวาดกลัวเมื่อตาย 4. เกิดในสุคติภูมิ 5. เป็นปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพาน พระพุทธองค์มิได้สรรเสริญการให้เพราะมาก แต่สรรเสริญการให้เพราะใจบริสุทธิ์ ธรรมเตือนใจญาติโยม ก่อนทำบุญทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมถามใจตนเองว่า เราให้ด้วยเมตตาหรือไม่ เราให้ด้วยการวางแล้วยัง เราให้โดยไม่ดูถูกตนเองหรือไม่ แม้ไม่มีทรัพย์ แต่มีรอยยิ้ม มีคำพูดอ่อนโยน มีการให้อภัย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นทานทั้งสิ้น เรียกว่า อภัยทาน เมตตาทาน ธรรมทาน ญาติโยมทั้งหลาย บุญมิได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่คุณภาพของใจ ให้ด้วยใจสะอาด บุญย่อมสะอาด ให้ด้วยใจที่ยึดติด บุญย่อมไม่เต็ม ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ทำบุญทุกครั้ง ให้ใจนำหน้า ให้ปัญญากำกับ ให้ศรัทธาเป็นกำลัง ญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลาย การที่พวกเรามาประชุมพร้อมกันในวันนี้ ก็เพราะอาศัยศรัทธาเป็นเหตุ อาศัยใจเป็นประธาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ เพราะฉะนั้น บุญจะมากจะน้อย จึงมิได้อยู่ที่ทรัพย์ แต่อยู่ที่ใจของผู้ให้ เจตนาเป็นตัวบุญ พระพุทธองค์ตรัสชัดเจนว่า เจตนาหังภิกขเว กัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแลคือกรรม ญาติโยมทั้งหลาย เจตนานั้นเกิดสามระยะ ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ ถ้าก่อนให้โลภ ขณะให้เสียดาย หลังให้เดือดร้อน ทานนั้นชื่อว่าทานเศร้าหมอง ดังพุทธพจน์ว่า สเจโขปนะทานังเตติ อกุศลเจตนายา อกุศลวิปาโกโหติ ถ้าให้ทานด้วยอกุศลเจตนา ผลย่อมเป็นอกุศล ทานบริสุทธิ์ตามหลักพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทานบริสุทธิ์ไว้สามการคือ ปุพเพเจตนาสุจิตตา มุญจิตตวาจะปริจจักคา ปัจฉาอนุสรันโตปัสสติ ก่อนให้ผ่องใส ขณะให้ใจสละ หลังให้ใจระลึกแล้วเบิกบาน ทานเช่นนี้แม้มีเพียงเล็กน้อย ย่อมเป็นมหาทาน สายวัดป่า หลวงปู่หลวงตาทั้งหลายสอนตรงกันว่า ให้แล้ววาง ถ้าให้แล้วยังแบก ยังคิดว่าของเรา ยังหวงยังเสียดาย ทานนั้นยังไม่ถึงใจ ดังบาลีว่า จาโคปตินิสสโค มุตติอนาลโย การให้คือการสละ คือการปล่อย คือการไม่อาลัย ถ้าใจยังอาลัย บุญยังไม่เต็ม เปรียบเทียบทานด้วยทรัพย์กับทานด้วยใจ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวง ในที่นี้ไม่ใช่แค่การเทศ แต่คือใจที่เป็นธรรม ใจที่เมตตา ใจที่ไม่เอาเปรียบ ใจที่ไม่เบียดเบียน ใจเช่นนี้เป็นทานสูงสุด ญาติโยมทั้งหลาย ทรัพย์เป็นของนอก ใจเป็นของใน ถ้าใจยังตระหนี่ แม้ให้มากก็ยังได้น้อย ถ้าใจเสียสละ แม้ให้น้อยก็ได้มาก ขอให้พวกเราทั้งหลายทำบุญด้วยใจ ให้ใจสะอาดก่อน แล้วบุญจะสะอาดตาม บทแผ่เมตตา ขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมในวันนี้ จงเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขทั้งกายทั้งใจ เจริญในธรรม เข้าถึงความพ้นทุกข์โดยทั่วกันเทอญ จบพระธรรมเทศนา